ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา 1เรื่องสั้น2เรื่องยาว
อ่า
พี่ พี่กำลังงงอยู่ว่ามันเป็น2เรื่องในเรื่องเดียวกันหรือเปล่าชื่อเรื่องสั้น1เรื่องสั้นเป็นเรื่องยาวหรือเปล่าหรือว่าเป็นชื่อเรื่องเลย
คือมันเป็นหนึ่งเรื่องสั้นเลยครับมันแยกเรื่องกันไม่ใช่เรื่องเดียวกันพี่
อ๋อก็คือเป็น2เรื่อง วันนี้
ถูกต้องครับผม
โอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแรกเรื่องสั้นยังไง
อ่ะโอเคครับก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่เป้และแอดเป็ดและทุกทุกคนนะครับที่ฟังอยู่
ครับ
เข้าผมขอเข้าเรื่องเลยครับปีนี้คือปีใหม่เริ่มต้นตั้งแต่เข้าเดือนมกรามาเลยเนี่ย
ครับ อืม
ผมมันจะเจอประสบการณ์ที่ แบบ ถือว่าเป็น ยังไงอะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ
ครับ
ผมอะ เรื่องแรกเลยคือสิ่งที่ผมเจอคือ ผมอะอยู่ในบ้านกับลูกผม เพราะแฟนผมอะจะไปทำงานตอนช่วงเที่ยง
ครับ
ระหว่างที่ผมนอนอยู่เนี่ยพี่เป้ กับลูกผมมาหลับ
อืม
นอนอยู่อะ ผมอะได้ยินเสียงผู้หญิงอะ ร้องแบบว่า ไม่ใช่ร้องไห้ร้องแบบว่า เอเอ
โอ้ย
เอเอแล้วปกติอะเด็กอะช่วงประมาณ5
เออ
เดือนถึง6 เดือนเนะครับเขาจะนอนประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งต่อรอบต่อรอบนะครับที่ของที่ลูกผมเป็นลูกคนอื่นเป็นไงผมไม่รู้นะครับ
ครับ
ได้ยินเสียงเอเอเหมือนเสียงกล่อมอะครับผมก็เลยลืมตาขึ้นมา ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าลูกผมอะหัวเราะเล่นอยู่แบบว่า เล่นแบบว่าผมก็คงเล่นตามภาษาเด็กผมก็ไม่ได้คิดอะไรพี่เป้
อืม
แต่มันมีครั้งหนึ่งอะที่ว่า มันแปลกใจคือผมแปลกใจเลยลูกผมอะ ตอนเนี้ยพัฒนาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือยังจับขวดนมเองไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นลูกผมนอนพลิกตัวตะแคงเพราะต้องตะแคงซ้ายตะแคงขวาเพื่อให้หัวเด็กอะไม่แบนให้หัวเด็กอะสวยใช่ไหมครับ
อืม ครับ
นมอะผมมาหลับรูปภาพยังมีอยู่เลยคือว่าผมป้อนนมลูกแล้วแบบว่าหลับอะครับผมหลับแล้วนมก็หลุดปากลูก
อืม
ผมลืมตาขึ้นมาอีกทีพี่เป้ อยู่ๆอะนมอะกับผ้าห่มอะไปห่มอยู่บนตัวลูกผมและนมก็เสียบคาปากลูกผมไว้ก็คือแบบพร้อมดื่มเลยพี่เป้
โอ้
พร้อมดื่มเลยคือนี่คือเรื่อง
เออ
ที่ผมเจอมาและพอต่อไปเนี่ย วันที่ผมอะหลวงพี่ผมบวชใช่ไหมครับ
ครับ
ผมอะไปแย่หลวงพี่ก็คือหลวงพี่ก็คืออาผมนะครับเขาบวชคู่กัน คือผมไปหลอกผีเขาเพราะผมรู้ว่าองค์หนึ่งกลัวผีอีกองค์หนึ่งไม่กลัวผีใช่ไหมครับ
<chuckles> อืม
ผมก็ไปแย่แบบด้วยความที่เราแบบว่าเราแย่เล่นนะแย่เขาเล่นเรารู้ว่าเรากลัวพี่เป้
เออ
ผมก็เดินขึ้นไปเงียบๆแล้วผมก็พูดว่า เปิดประตูหน่อย
อ๋อครับ
ขอบุญหน่อย
เออๆ
แล้วเขาก็แบบว่าเขาก็ตกใจกันนะครับแล้วผมก็แกล้งแล้วผมก็บอกเตชินเองเพราะเป็นชื่อเฟซผมว่าเตชินนะครับ
<chuckles> ครับ อือฮึ
ว่าเตชินเองเขาเปิดประตูออกมา
อือฮึครับ
พออีกวันถัดไปอ่ะผมก็เข้าไปนอนกับเขา เข้าไปนอนกุฏิกับเขาเพราะว่าวันนั้นแฟนผมอ่ะเอาลูกผมไปนอนบ้านพ่อตาครับ
อืม
ระหว่างที่ผมเดินเข้าประตูวัดไปอ่ะผมมองไปบนกุฏิอ่ะผมเห็นแล้วว่ามีพระสององค์ก็คือหลวงพี่ผมนั่นแหละ
ครับ
แล้วพอผมเดินขึ้นไปอ่ะ จังหวะผมเดินเงียบๆอ่ะเขาก็เอื้อมมือมาปิดประตูกุฏิพอดี
ครับ
แล้วผมก็พูดว่า หลวงพี่เตชินมาเอง
อืม
พอเปิดประตูเข้าไปอ่ะ มีหลวงพี่บังแค่องค์เดียว
เออ
แต่ตอนที่ผมเห็นนะผมเห็นสององค์พี่เป้
โอ๊ยเออ
เห็นในพระเหลืองเลยนะ
ครับ
เห็นแบบเห็นเป็นพระเลยครับว่าเขากำลังเก็บกวาดองค์หนึ่งนั่งอยู่ตรงข้างประตู
อืม
วันนั้นนะผมว่าถามว่าไม่ได้กลัวหรือไม่ได้ตกใจอะไรนะพี่เป้ แต่มันเป็นความที่แบบว่า อ๋อเสียงรถผ่านบ้านโทษทีครับโทษทีครับ
อาๆ
แต่มันเป็นความที่แบบว่าเราช็อกก็คือแบบว่า รอบที่สองเราก็คือเราจะแกล้งผีเขาเหมือนเดิมไปแหละ
อืม
แต่เรากลับเจอเอง
ครับ
พอผมเจอรอบที่เนี่ยเจอที่เป็นพระเนี่ย ผมขับรถออกมาเลยวันนั้นผมอะ ไปกับน้องชายผมขับรถมอไซค์อะ ด้วยความที่ผมอะ ไม่ได้นอนพี่เป้
ครับ
แล้วเหมือนผมแบบว่าเหมือนวืบหลับอะครับหลับในอะ
อืม
ผมหงายท้องอะตกรถลงมาเลย
อ๋อ
อ่ะเรื่องนี้มันก็ยังไม่แปลกเท่าไหร่ใช่ไหมพี่เป้
ครับ
ครั้งที่สามที่ผมเจอเนี่ย ผมเจอเป็น รุ่นพี่ผมขับรถเก๋ง มาทั้งหมดที่ผมเห็นผู้ชายอะครับหนึ่งคนผู้ชายซ้อนข้างหน้าหนึ่งคนและผู้หญิงซ้อนข้างหลังสองคน
อืม
แล้วเราก็ไปเที่ยวกันแล้วแต่ผมขับมอไซค์ตามมานะครับผมขับมอไซค์ตามพอจังหวะที่เราไปถึงที่เที่ยวกันเนี่ย
ครับ
เปิดประตูมาพี่เป้เป็นผู้ชายแค่สองคนผู้หญิงคนเดียว
อา อา
ปุ๊บผมก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยเราเจออะไรอยู่ ด้วยความที่ เดี๋ยวนี้ผมเริ่มแบบว่าไม่กลัวครับแต่กลายเป็นแบบว่าเริ่มระแวงว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า
อืม
และก็มีจริงๆพี่เป้
ครับ
ผมเอารถปีเจกอะไปล้มกับลูกผมผมล้มกับลูกผมสองรอบแล้วก่อนหน้านี้รอบหนึ่ง
ครับ
เสร็จ ผมก็ไปพูดกับอาผมเนี่ยที่เขาบวชแล้วเขาสึกมาอาผมเขาจะมีแบบว่าพวกวิชาเขาเคยเรียนวิชามาครับ ตามความเชื่อโบราณแบบว่าปู่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปู่ของปู่เขาว่าสักพร้อมกับอันนี้ผมไม่ได้อ้างอิงนะครับคือตามที่เขาเล่ามานะครับ สักพร้อมกับตีใหญ่ครับ
อ๋อ
สักพร้อมกับตีใหญ่แล้วเขามีวิชามีของมีอาคมแต่ว่าเขาอะไม่รับคือไม่รับเปิดตำหนัก
อืม
ทุกคนเนี้ยเขาก็เหมือนโดนของเข้าตัวที่เขาบอกครับแบบเขาแย่ร่างกายเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ต่อไปพอครั้งที่สี่เนี่ยพี่เป้ ผมอะ เห็นจำเจ้าโก้ที่ผม
จำได้
เล่าติดค้างอยู่ได้ไหมพี่เป้
จำได้ครับ
ผมว่าเดินไปในซอยบ้านเจ้าโก้แล้วผมเห็นผู้ชายตัวใหญ่ๆดำๆมายืนอยู่ผมก็คิดว่าน้าคนหนึ่งที่ผมรู้จักแล้วผมก็เดินเข้าบ้านพี่ผมไป
อืม
ก็บอกว่าน้าเขาไม่ยืนทำอะไรอะไรเงี้ยก็แย่ว่าเขาจะมากระทืบไอ้โก้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
พอผมเดินออกไปพี่เป้ ผมมองไปคือผมเห็นเขายืนอยู่นะ และแค่ผมกระพริบตารอบเดียวพี่เป้เขาหายไปเลย
เออ เฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นไปไม่ได้นะพี่เป้
เออถูก
ที่ว่าคือถ้าเขาเดินไปเดินเข้าบ้านเขาหรือว่าเขาเดินมาหาผมอะคือผมต้องเห็นแค่ผมกระพริบตาเพราะตรงนั้นในบ้านโก้มันไม่ใช่บ้านเขา
อืม
นี่ก็คือหนึ่งเรื่องสั้นเรื่องแรกครับ
โอเค ครับ
ต่อไปผมขอเข้าเรื่องที่สองเลยนะครับ
ครับผม
เรื่องที่สองเนี่ยประสบการณ์คือผมอะ ได้ไปคุยกับคนที่เขา มีวิชาอาคมอะ
อืม
แต่เขาไม่ได้สายขาวครับเขาเป็นสายดำ
ดำเลยดำปี๋เลย
ดำแบบดำล้วนเลยครับ
เออๆ
ผมมีครั้งหนึ่งผมเคยเห็นเขา เอาลูกกอกมาให้ผมดู
อืม
ลูกกอกชนิดนี้คือเป็นลูกของลูกลูกเขาอะครับ ที่เขาบอกให้แฟนเขาไปทำแท้งแล้วเขาเก็บไว้อะพี่
ลูกของลูก
ใช่
เออคือหลานเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นลูกของลูกเขาอะแบบว่าเหมือนว่าเขาท้องกับแฟนเขาอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็สั่งแฟนเนี่ยทำแท้งแฟนเขาก็ไม่อยากทำเขาก็ได้ตบตีแฟนจนสุดท้ายแท้งครับ
อ๋อๆโอ้โฮ อื้อฮือ
เขาก็ทำของมนต์ อาคมอะไรของเขาตามที่เขาเรียนมาครับ
ครับ
จนมีครั้งหนึ่งอ่ะเขามานั่งคุยกับผมว่าของพวกเนี้ย ถ้าเราอ่ะ แบบเขารับทำของคือ ทำคุณไสยใส่คนอื่นนะครับ
ครับ
และมีครั้งหนึ่งอ่ะเขาเหมือนแบบว่าปั้นตุ๊กตาแบบว่าตุ๊กตาฟางตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่เป้
เออ
แล้วก็เขียนชื่อคนนั้นแล้วก็ปักชื่อปักอะไร จนคนนั้นอ่ะ
ๆครับ
เกือบเสียชีวิตแต่ว่า ผู้ชายที่โดนทำของใส่
อืม
เขาเหมือนเขาก็มีอาจารย์ดีอะพี่เป้
เออมีของดีเหมือนกัน
เขาก็มีของดีเหมือนกัน
ครับ
อาจารย์เขาไปสายขาวล้วนเลยจนแก้เขาแก้ของหาย จบแบบว่า คือเขาต้องไปบวชนะครับเขาถึงจะหายพี่คนที่โดนของครับ
อืม แรงอืม
ทุกวันนี้เขาว่ากลับมาปกติแล้ว
ครับ
แต่ หมอสายดำที่ผมเล่าให้พี่เป้ฟัง
ครับ
ทุกวันนี้ เขาบ้าๆบอๆคุยคนเดียว
อืม
บ้างอะไรบ้าง บางทีก็เดินแบบร้องเพลงครับแต่ไม่ได้ร้องเพลงแบบว่าเป็นเพลงนะพี่เป้
ครับ
ร้องเพลงแบบว่า เป็นเหมือนคาถาอะไรสักคาถาหนึ่งอะร้องแบบร้องเป็นคาถาพี่เป้
เป็น เออๆๆ
เป็นมนต์เป็นคาถาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จนเขาจะมีสติคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งแบบนี้อยู่ตลอดเลย
อืม ครับ
จนมีครั้งหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้เล่าให้ผมฟังนะครับ แต่เป็นแฟนของเขาที่บอกว่าโดนเขาตีจนเขาแท้งอ่ะ
เออๆๆ
มาเล่าให้ผมฟังว่า วงตระกูลเขาอะ รับขันต่อๆกันมา
อื
แต่คนที่รับขันคนแรกของปู่ของปู่ปู่เขาอะรับสายขาวครับเป็นสายขาวล้วนเลยพี่เป้
อืมครับ
แต่ พอมารุ่นที่สองสามสี่ห้ายันรุ่นที่10อะ กลายเป็นสีดำเลย
อ้าว กลับด้านกันเสียอย่างงั้น
กลายเป็นสีดำเลย
เออๆ
สีดำล้วนเลย ปัจจุบันณตอนนี้นะครับ คุณพี่ที่ผมบอกว่าเขาสายดำเนี่ย
เออ
เสียชีวิตแล้ว
เฮ้ยนานยังอะ
และ ประมาณ6 วันที่แล้วครับพี่เป้
โอ้โฮสดมากเลยอะเออ
เผาใกล้ๆวัดแถวๆบ้านผมนี่แหละ
ครับ
และ เขาเสียชีวิตด้วยอาการแปลกๆก็คือว่า ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอ่ะ เขาร้องทุรนทุรายแล้วก็ท่องเป็นคาถา
เออ
ที่เขาร่ำเรียนมา
เออๆ
ท่องแบบว่าฟุบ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 คาถา
เหมือนเขาเหมือนเขากลัวเหมือนเขาไล่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ผมไม่แน่ใจว่าประมาณนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเขาท่องแบบนั้นเลยพี่เป้
เออๆครับ
ท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆจน คำสุดท้ายอ่ะที่ผมได้ยินอ่ะ แป๊บนึงครับรถผ่านแล้ว
ครับ
คำสุดท้ายอ่ะ ที่ผมได้ยินแบบว่าแฟนเขาเล่าให้ฟังนะครับ
อืมๆครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เออ
อ่ะ โอเคผมพร้อมนะครับ
โอ้ ครับ
พอดีผมอยู่บ้านน้องครับรถมันขับผ่านเลยเสียงดังขอโทษนะครับ
เออๆไม่เป็นไรครับ
อ่ะเข้าเรื่องต่อเลย
ครับ
แฟนเขาเล่าว่าก่อนที่เขาจะตายอ่ะเขาท่องคาถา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 แต่คำสุดท้ายอ่ะ สองคำสุดท้ายที่เขาท่องอ่ะ
ครับ
คือพุทโธและเขาก็ขาดใจตายเลย
อืม
แต่ สภาพของเขาเนี่ย ข้างในอ่ะ มันฟกช้ำเหมือนแบบว่าคนโดนอะไรตีมาพี่เป้
อือฮึอือๆ
และกระดูกข้อมือเขาอะคือแหลกแหลกแบบว่าคือเขาต้องไปชันสูตรนะครับ ไปชันสูตรตอนแรกเขาคิดว่ามีเขาโดนแบบว่าฆาตกรรม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่มันมีหลักฐานมีกล้องวงจรมีอะไรหมดเลยว่า ไม่มีใครทำอะไรเขาเลย
อืมครับ
เนี่ยครับก็คือเรื่องที่สอง
โอ้โฮเรื่องแปลก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีมุมหักเหยังไงกำลัง <tsk> คือ ต้น ต้นตระกูลเลยรับสายขาวมาเป็นสายขาวเลย แต่
เอาที่ผมรู้มานะครับประมาณ10กว่ารุ่นนะแต่รุ่นแรกอะ
เออๆ
รับสายขาวแต่รุ่นต่อไปอะพลิกผันกลายเป็นสายดำแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร
เออๆ
แต่ที่รู้จากแฟนเขาอะคือว่า สายขาวอะ เขาได้เงินมาเขาก็ แบ่งทำบุญครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบโอ้ย
อืม
แป๊บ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 นึงนะ
อะไร
ปากเสียงหมาหอนพี่แป๊บนึง
โอ้โฮจังหวะเออ
แต่ที่ผมรู้มาคือว่า ต้นตระกูลเขาอ่ะคนที่รับมาคนแรกอ่ะ เขาเหมือนแบบว่าสมมติ พี่เป้ มาทำแบบว่าอาบน้ำมนต์มาอะไรกับผม
อืม
อาบผมพี่เป้ให้ผม100 บาท
ครับ
ผมก็แบ่งทำบุญ50 บาท
เออ
และผมก็เก็บไว้ใช้ค่าน้ำจ่ายค่าน้ำค่าไฟ50 บาท
เออ
แต่รุ่นต่อไปเนี่ยคือเขาหวังเงินมากอะครับ
อ๋อ
หวังเงินเกินไป
ความโลภไง อุ๊ย อยากจะเล่ามั่ง
ผมตกใจแล้วผมยืนอยู่คนเดียวด้วยพี่
<chuckles> อ้าว
เนี่ยครับ
โอ
ประมาณเนี้ยครับพี่เป้
เออๆได้ๆงั้นก็ ประมาณนี้ดีกว่านะเหมือนกับน่าจะมี <chuckles> น้องพีอยู่คนเดียวข้างนอกเลยเนาะพีนะ
แล้วหมาหอนด้วยพี่เป้มาเข้า
โอเคขอบคุณมากน้องพียังไงก็เดี๋ยวรีบกลับไปรีบเข้าบ้านแล้วก็ดูแลน้องนะ
ครับ
โอเคแล้วก็ก่อนวางสายน้องพีดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ครับแป๊บนึงนะครับพี่เป้แล้วก็อาทิตย์ต่อไปเนี่ยผมขออีกหนึ่งสายนะครับ
ได้
ได้ครับ
อาโอเค
เดี๋ยวจะติดต่อชื่อเรื่องไปนะครับ
ครับ
พี่เป้สวัสดีครับแอดเป็ดสวัสดีครับและสวัสดีพี่น้องทุกๆคนพี่ป้าน้าอาตายายสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัส ครับสวัสดีครับ